ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ หัวข้อวันนี้เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝาก หนึ่งแสน บาทจะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ตลอดแคมเปญคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่าเรามาดูเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือนกันบ้างนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือน เก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปเพื่อความสะดวกคล่องตัวในการใช้เงิน มีเงินเก็บอุ่นใจและพร้อมใช้ในยามฉุกเฉินที่คุณต้องการได้ทุกเมื่อ บุคคลธรรมดาไม่หักภาษีในที่จ่ายนะครับ นี่คือจุดเด่นทั้งหมดนะ ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันจากยอดเงินฝาก จะถอนครั้งละเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามแต่ใจคุณที่จะถอนเลย เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท บุคคลธรรมดา นิติบุคคลทุกประเภท ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อราย เมื่อฝากครบ เก้า เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝาก และดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้ และสามารถใช้สมุดเงินฝากประเภทเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือน เล่มเดิมมาฝากเพิ่มได้ การคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดแปดเก้า ต่อปี ระยะเวลาการรับฝากวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นนะครับ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับ ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ เก้า เดือนนับตั้งแต่วันฝาก จำนวนเงินที่ถอนนะครับ จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุดนะครับ ภาษีหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับนิติบุคคลหักณที่จ่ายนะครับ หักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเอง การลงรับดอกเบี้ยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเงินเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้อัตโนมัตินะครับ ภาษีณที่จ่ายนะครับ อย่างที่บอกว่าบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ คุณสมบัติบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท เอกสารการเปิดบัญชีเพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดานะ ก็สามารถเปิดบัญชีได้เลย ส่วนนิติบุคคลนะครับ สามารถใช้เอกสารนะครับ นิติบุคคลการจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มา จดได้เหมือนกันนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ กับแคมเปญเงินฝากดอกเบี้ยสูง พุ่งทะยานรับดอกเบี้ยแบบจัดเต็มนะครับ กับเงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับ เราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับ และก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน วงเล็บปิดนะครับ ถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับ เราฝาก หก เดือน เราฝาก เก้า เดือนบ้างนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า เก้า เดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับ เราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ สองแสน บาทคูณอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณวงเล็บ สามร้อยหกสิบห้า หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เท่ากับ สองร้อย บาทนะครับ ได้รับดอกเบี้ย สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง สี่ ปีจะมี ยี่สิบเก้า วันนั่นเองนะครับ ทำให้บางปีมี สามร้อยหกสิบหก วัน ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบห้า วันเสมอไปนะครับ เพราะนั้นต้องดูให้ดี มันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับ เดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วยคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เก้า เดือนนะครับ เงินต้น หนึ่งแสน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยนี้นะ จำนวนวันที่ฝากนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม วันนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่บาทสิบเก้า สตางค์นะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะที่จ่ายนะครับ ไม่หักภาษีนะที่จ่าย ก็รับไปเต็มๆเลยนะครับ เงินต้น หนึ่งแสน บวกดอกเบี้ย หนึ่งพันสองร้อยสี่บาทสิบเก้า สตางค์ รับไปเน้นๆนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย หนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมีนาคมหกหกยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ